สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอลประจำ ค่ำคืนนี้นะครับ ผมก็เป็นวันจันทร์นะครับ วันนี้ฟุตบอลยังคงมีเตะกันอยู่นะใน แมตช์ Monday Night นะครับผม เรื่องของทัศนะเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมเจอกันสองคู่นะครับ อันดับแรกนะครับก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลก็ต้องขอขอบคุณทาง สโบท็อปนะครับ ก็เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์ของ Leeds United นะครับผม มีทางเลือกมากมายในเรื่องของการเสี่ยงทาย แล้วก็มีความแข็งแกร่งมั่นคงในเรื่องของการเงินด้วยนะครับ ถ้าเกิดสนใจนะครับ สมัครแอดไลน์มาได้เลยที่แอดไลน์ สี่ เจ็ด แปด พี เอส จี วาย ดับเบิลยู นะครับ อ่ะ มาดูฟุตบอลในค่ำคืนนี้กันนะครับ ผมไปดูที่คู่แรกก่อนนะครับ จะเป็นเกมระหว่างฮอฟเฟนไฮม์กับอาร์สบวกนะครับผม สองทีมนี้นะครับออกสตาร์ทมา เก้า เกมผลงานค่อนข้างจะพอนะ คือไม่ดีแล้วก็ไม่แย่นะครับ คือทรงๆนะครับ แต้มห่างกัน สามคะแนนนะ อันดับของอาร์สบวกเหนือกว่าที่อันดับ สิบ ส่วนฮอฟเฟนไฮม์อยู่ที่ สิบสาม นะครับ ห่างกัน สาม แต้มนะครับ ผลงานช่วงหลังนะครับผมฮอฟเฟนไฮม์ไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่นะ อย่างที่บอกไปคือดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ความจริงเนี่ยพวกเขาควรจะมีฟอร์มที่ดีกว่านี้นะครับ คือส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามีโปรแกรมยุโรปด้วยนะครับทำให้มีปัญหาเรื่องของความฟิต แล้วก็ มีผู้เล่นหลายคนที่ใช้งานไม่ได้นะครับ บาดเจ็บก็เยอะ มีติดโควิดด้วยนะครับผม ผมคิดว่าวันนี้นะครับขอให้พวกเขาจะเล่นในบ้าน แต่ก็ดูไม่ได้เดือดกว่าเท่าไหร่ นะครับ ผมมองอย่างนั้นนะ เพราะว่า เรื่องของสภาพทีมนั่นแหละ มีตัวหายไปเยอะ แล้วก็ถ้าเกิดใช้ตัวเดิมๆเนี่ย มันมีอาการล้าสะสมแน่นอนนะครับ ส่วนอาร์สบวกเนี่ยผลงานช่วงหลังก็ถือว่าดูดีนะ คือหนักไปทางเสมอเยอะ แล้วก็แพ้ค่อนข้างยากนะครับ วันนี้เนี่ยมาเยือนก็จริง แต่สภาพทีมดูดีกว่านะ คือแบบ มีตัวหายไปน้อยมาก คือสภาพแทบจะ full team ก็ว่าได้นะครับ คิดว่าวันนี้ไปเยือนสู้ได้นะครับ ราคาเปิดมาวันนี้ให้ อาร์สบวกเป็นรองนะครับ รองครึ่งลูกนะผมคิดว่าวันนี้อย่างน้อยบุกไปเยือนน่าจะเก็บผลเสมอได้นะครับ ก็ให้เชียร์ที่อาร์สบวกแล้วกัน ส่วนอีกคู่หนึ่งครับ ไปดูที่อิตาลีนะครับ ฟิออเรนติน่าพบกับ เจนัวนะครับผมก็ฟิออปีนี้ถือว่าผลงานตกต่ำเยอะมากเนี่ยปัจจุบันอยู่อันดับ สิบเจ็ด เลยนะครับ มี เก้า คะแนน เอาเข้าไปมี แปด คะแนนจาก เก้า เกมนะครับ ผลงานส่วนใหญ่คือแบบแพ้มันเยอะมากช่วงหลังคือยิงใครก็ไม่ค่อยได้ด้วยนะ มีปัญหาเยอะในเรื่องของการ เดินเกมรุกนะครับ ส่วนทางฝั่งของเจนัวนี่ก็ถือว่าแย่พอกันนะ คือแพ้มารัวๆเลยแล้วก็แบบ เกมรับก็ไม่ดีรุกก็ไม่ดีนะครับ วันนี้ผมคิดว่าความได้เปรียบมันอยู่ตรงที่ฟิออนี่แหละเล่นในบ้านแล้วก็ เรื่องของชื่อชั้นทีมดีกว่า เช่นเดียวเรื่องของความฟิตนักเตะนะครับสภาพทีมตอนนี้ของฟิออคือ full team ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่มีใครหายไปไหนเลยนะครับผมสมบูรณ์มากส่วนเจโน่เนี่ยมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บถึง หกเจ็ด คนเลยนะครับก็เป็นตัวหลักๆซะเยอะด้วย ก็คิดว่าวันนี้นะครับทุกอย่างเป็นใจให้กับทางเจ้าถิ่นมากกว่านะครับฟิออต่ออยู่ที่ครึ่งครบลูก อาจจะดูแพงด้วยกับฟอร์มแบบนี้แต่คิดว่าวันนี้โอกาสชนะมีสูงกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ สรุปแล้วสองคู่วันนี้นะครับให้มองไปที่ทางส่วนของ อาร์สบวกและฟิออเรนติน่านะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับทางสโบท็อก มีบริการมากมายนะครับในเรื่องของการเสี่ยงทายนะครับก็เรื่องของการเงินด้วยนะครับมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าเกิดสนใจสมัคร add ไลน์มาได้เลยนะครับที่ add ไลน์ สี่ เจ็ด แปด พี เอส จี วาย ดับเบิลยู นะครับ สวัสดีครับ